ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดินทางกลับบึงกาฬนะคะ แต่ง่วง เลยพากันพักที่รีสอร์ทค่ะวันนี้ จะเดี๋ยวตื่นขึ้นแล้วจะเดินทางต่อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่ให้ด้วยนะคะ ดอน แฟมิลี่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อมีกำลังใจเป็นกำลังใจให้ทำงาน ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ จะถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายทุกอย่างให้ดูนะคะ เพื่อให้มีกำลังใจ ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พักรีสอร์ทค่ะ เดินทางกลับบึงกาฬ ง่วงจัดเลยพากันนอนพักรีสอร์ท แล้วตื่นขึ้นแล้วจะเดินทางต่อค่ะ รีวิวห้องพักให้ดูนะคะ ห้องพักสะอาดสวย น่าอยู่ น้ำแรง ไฟดี สัญญาณดี นอนเย็น แอร์เย็น ห้องสะอาด เหมาะ เหมาะที่การพักผ่อนอยู่ค่ะ พากันพักผ่อนเสร็จก็จะเดินทางต่อนะคะ นี่คือรีวิวห้องให้ดูนะคะ อันนี้คือเตียงนอนค่ะ นี่คือเตียงนอน เตียงนอนเป็นผ้าสีขาว เตียงนอนจะมีหน้าต่าง ช่องเล็กสอง สองช่อง มันก็ดูให้นอน ดูไม่อึดอัดดูสบาย ห้องกว้างประมาณสามเมตรครึ่งค่ะ นี้ ในรอบ อันนี้โต๊ะนั่งกินกาแฟในห้องนะคะ โต๊ะนั่งกินกาแฟในห้อง นี้ หน้าต่าง นี่คือประตูออกค่ะ นี่คือประตูออกประตูเข้านะคะ ลงมานี่คือตู้เย็น นี่คือตู้เสื้อผ้า นี่คือโทรทัศน์ค่ะ แล้ว ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า โทรทัศน์ แล้วนี่คือ ฝ้า ฝ้าจะมีฝ้าหลุมนะคะ แล้วมีไฟอยู่ประมาณ นี่ไฟ ไฟดวงเล็ก มุมโต๊ะกินกาแฟค่ะ นี่คือ ไฟตรงห้องนอนค่ะ นี่คือแอร์ นี่คือแอร์ นี่คือประตูทางเข้านะคะ ประตู เอ ประตูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ติดนี้ค่ะ นี่คือ มี ที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วย นี่คือหัวเตียงข้างข้างซ้ายค่ะ เดินมา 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 นี่คือหัวเตียงข้างขวาค่ะ ก็มีปลั๊กชาร์จโทรศัพท์เหมือนกันนะคะ มีปลั๊กชาร์จโทรศัพท์เหมือนกัน แล้ว <coughs> ตู้เย็นจะมีขวดน้ำให้สองขวด มีแก้วใบเล็กสอง ใบใหญ่สอง แล้วก็มีกาแฟ จัดวางให้ ตู้เย็นเสียบไว้ให้เรียบร้อย นี่คือมุมห้อง นี่คือมุมห้อง นี่มุมห้องเดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นภาพนี้ค่ะ เดินเข้ามาก็จะเป็นภาพนี้ กวาดกวาดสายตาไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นภาพนี้ค่ะ เดินเข้ามา เดินเข้ามาปุ๊บ เดินมานี่ มายืนอยู่ตรงนี้ปลายเตียงตรงนี้ก็จะเห็นที่วางชาร์จโทรศัพท์เต็มเลยค่ะ ก่อนนี้ก็ปลายเตียง นี่คือหัวเตียง เดินเข้ามา เดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีตู้เย็น มีขวดน้ำ มีกาแฟ มีแก้วกาแฟ มีกระดาษเช็ดชู่ มีโทรทัศน์ มีกฎต่างๆให้ มี Wi-Fi ให้เล่นฟรี รหัส Wi-Fi ให้ แล้วมี กระดาษกดเขา นี่ก็ปลั๊กเสียบ นี่ก็คือโทรทัศน์ ตื่นปุ๊บมา มาก็มาตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า นี่คือตู้เสื้อผ้า ราวบน ราวล่าง ที่วางของ ปุ๊บ มีกล่องกระดาษเช็ดชู่ ปุ๊บ ห้องน้ำสะอาดนะคะ น้ำไหลแรง สะดวกสบาย มายืนอยู่มุมนี้ปุ๊บ นี่คือหัวเตียงข้างซ้าย ปุ๊บ นี่ปุ๊บ มายืนอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ ออกมา เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสะอาด มีเดินเข้ามาปุ๊บ จะตรงอ่าง แต่งตัวอ่างไอ้นั่น โต๊ะตู้แป้ง โต๊ะแต่งตัวอ่างล้างหน้ากระจก นี่คือกระจกนะคะ นี่คือห้องน้ำ ตรงนี้คือชักโครก เดินลงมาปุ๊บชักโครก สะอาดไหมคะ สวยไหมคะ นี่คือห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำยังเปียกอยู่ ไม่อยากเดินเข้าไปใกล้ๆค่ะ นี่คือเป็นสวยไหมคะ คือใครผ่านมาก็มาพักได้นะคะ นี่คือห้องคืนสี่ร้อยค่ะ ห้องสี่ร้อยนะคะ เดี๋ยว พาไปดูระเบียงหน้าบ้าน พ่อ พ่อ ถ่ายระเบียงหน้าบ้านได้ไหมพ่อ
ได้
เนาะ ไอรีสอร์ทอะไรนะพ่อ
ไม่รู้ทึบเดี๋ยวขอดูให้
อ๋อ
เดี๋ยวขอดูให้แป๊บเดียว
ดูให้หน่อย จะได้บอกถูกว่ารีสอร์ทอะไร เข้ามาแล้วก็ลืม
พูดอะไรนะ
รีสอร์ทอุ่นไอรัก
ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
นี่คือระเบียงหน้าบ้านเปิดออกมา มีที่จอดรถให้ไม่ตากฝนนะคะ ไม่ตากฝนตากแดด นี่คือเปิดระเบียงออกมาปุ๊บ จะเป็นรูปภาพอย่างนี้นะคะ นี่คือช่องส่วนตัวของเรา
แม่พูดอะไรนะ
อุ่นไอรัก รีสอร์ทอุ่นไอรักนะคะ นี่คือคืนสี่ร้อยมา มานอนคืนที่เจ็ด เอ้ย คืนวันที่เจ็ด นี่คือเช้าวันที่แปด จะเดินทางต่อแล้วค่ะ พัก ง่วง ง่วงไม่ขับค่ะ ง่วงพักผ่อน นอนหลับ หาที่หลับที่นอน คือเข้ามาตอน เข้ามา คือตอนประมาณสี่ทุ่ม เข้ามาสี่ทุ่ม เนี่ย เนี่ยคือตอนนี้ตอนสามโมง สองโมง สองโมงครึ่ง ตอนนี้คือสองโมงครึ่งค่ะ จะเดินทางต่อค่ะ เดี๋ยวไม่ถึงบ้าน บ้านคืออยู่จุด บ้านคือบึงกาฬ อำเภอพรเจริญค่ะ จะเดินทางต่อไปจังหวัดบึงกาฬ อำเภอพรเจริญ แต่ถึงตอนไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เผื่อไม่ถึง เผื่อเมื่อยก็จะพักกลางทางเหมือนเดิม แล้วค่อยเข้าบ้าน